สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวัน ยายวันก็ได้มาจากบ้านเนาะ มาจากโป่งเนาะอ่างมาบประชันนะ พอยายวันก็ขับรถมาก็นี่แหละเอาอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไปขายตลาดนัด ก็ขับรถมาเนาะพอมาผ่านตรงถึงหน้าวัดยานนะคะ นี่นะตรงถึงหน้าวัดยาน ถนนพอดีนะคะ ถนนเนาะตรงนู้นนะนะที่เห็นอยู่นู่นนะตรงถนนนะนะ วันก็ผ่านมานะ ผ่านมาก็มาเจอเต่าเต่าตัวน้อยๆค่ะเนาะกำลังจะข้ามถนนนะ กำลังจะข้ามถนนพอดีพวกนู้นจะเป็นไอ้วัดยานเนาะตรงนู้นก็จะเป็นเขาชีจันทร์เนาะวิหารเซียนเนาะยายวันก็จะไปทางนี้นะคะ ก็ผ่านมาเนาะ ก็เจอนะเจอไอ้ตัวเล็กนะกำลังต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะคะนี่นี่นี่ดูเนาะเจอไอ้ตัวเล็กนะคะ นี่กำลังต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมจะข้ามถนนพอดีเนาะรถก็มายายวันก็เลยจอดมอไซค์นะคะก็ไปเอาเอาน้องมาแล้วก็จะมาปล่อยนะคะถือว่าเป็นเป็นโชคของยายวันหรือเปล่าเนาะ ดูนะคะมีอะไรมั่ง <laughs> มีอะไรมั่งดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวนะคะดูนะคะ อืม มีอะไรไหมเนาะ ก็ยายวันก็มาเจอพอดีนะเจอพอดีก็ยายวันก็จะเอามาปล่อยนะคะ เนาะ ปล่อยนะคะเนาะถ้ายายวันไม่เจอก็คงจะ โดนโดนรถทับหรือว่า ถ้าคนไหนเขาจะเห็นไหมเนาะถ้าไม่เห็นก็คงคงจะโดนน่ะเพราะมันเป็นถนนใหญ่น่ะคุณเนาะเนี่ยเห็นไหมตรงนู้นตรงที่รถปิกอัพสีขาวนั่นน่ะเออตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงรถปิกอัพสีขาวนั่นแหละวิ่งไปมอไซค์วิ่งนั่นแหละพอดียายวันมาจากทางนู้นไง เออมาจากทางนู้นกำลังจะเลี้ยวมาตรงนี้แล้วก็เจอเนี่ยตรงที่รถวิ่งวิ่งนะ นั่นแหละตรงนั้นแหละนะ ยายวันก็ จะเอามาปล่อยแล้วทีนี้นะคะ นะขอให้ยายวันโชคดีนะคะเนาะทำอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จนะคะเนาะ มีไหมมีไหมให้ให้ให้หวยยายวันเนี่ย มีไหม เนาะให้ยายวันได้รับแต่ผสมผล ผลสำเร็จเนาะทำทำอะไรก็ให้เจริญนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะเอาหนูไปปล่อยเนาะ ยายจะเอาหนูไปปล่อยนะคะ เนาะ ขอให้โชคดีนะคะอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ไปไหนก็แคล้วคลาดเดินทางปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวยายจะเอาหนูไปปล่อยนะคะ เนาะ ก็ผ่านมาพอดีนะเนาะ เลย เดี๋ยวไม่จะปล่อยปล่อยนะคะเอาเดินมาลูกเดินมา เดินมาเร็วๆเดิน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  เดินมาดิเดินมาดิเดี๋ยวจะไปปล่อยนะลูกปล่อยลงน้ำนะหนูอยู่ในน้ำนะ หนูอย่าขึ้นมานะลูกนะ นะขึ้นมาเดี๋ยวรถทับเอา เนาะ เป็นเต่าอะไรไม่รู้นะคุณเนาะ เต่าอะไรเอ่ยนะ ตัวเต่าหลังตุง <laughs> ตัวเต่าหลังตุงนะคะมีเลขอะไรเนาะเนาะแต่ยายวันเห็นเลขห้า ห้าอีกอย่างเนาะ เนาะนี่นี่นี่ เห็นไหมเนี่ยเลขห้านี่ อยู่ตรงเนี้ย ห้าอะไรเนาะ ห้าอะไรเนาะเนาะ หืม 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 นี่ยายวันเห็นตรงนี้เลขห้านะคุณ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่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 ตรงนี้จะเป็นเลขห้านี่ ห้านะคะ ห้าอย่างเนาะ ซ้ายนี่เนาะ ซ้ายนี่ก็จะเป็นเลขอะไรเอ่ย ทุกคนดูที่เนาะช่วยกันดู เผื่อจะมีโชคมีลาภเนาะ เดี๋ยวยายวันจะปล่อยนะคะปล่อยไปอยู่ตามธรรมชาติเนาะ ดีแล้วนะรถจะไม่ได้ทับเอานะลูกนะ โอเคขอบคุณค่ะนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะ เดี๋ยววันยายวันจะเอาน้องลงไปปล่อยนะเอาน้องลงไปปล่อยกัน น้องลงไปปล่อยนะคะ ปล่อยตามธรรมชาตินะ ปล่อยให้น้องไปนะ ไปนะ อย่าขึ้นมาอีกเด้อเด้อ ไม่รู้ว่าเป็นเต่าน้ำหรือเต่าบกนะทุกคน เอ้ ไปเด้อ เอาแต่ความร่ำรวยโชคดีมาให้เยวันนะคะ เนาะ น้องอยากไปมากนะ ทุกคนนะ เอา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 ไปแล้วไปแล้ว